สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับซีรีส์100เกมไปคอนกันอีกแล้วนะ คลิปนี้ก็จะเป็นการมัดรวมเกมนะคะ ซึ่งเราเล่นไปหลายเกมมาก แล้วก็จะย้ำให้มันอยู่ในคลิปเดียวนะคะ แล้วเราก็ รู้สึกว่าแพ้เยอะมาก ก็เลยรู้สึกว่าแบบไม่อยากตัดซีนที่แพ้อะมาลงนะ เราก็อยากให้มันแบบ คลิปมันออกมาดีนะคะ เราก็เลยเอามาเป็นซีนที่ชนะลงนะคะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันเยอะๆนะคะ ว่าซีรีส์100เกมสู่คอนเนี่ย เราจะไปได้ไหม หรือว่าจะ ต้องเล่นกี่เกมนะคะ จนถึง 100 คอนนะ ก็คือคลิปช่วงนี้เราก็ตั้งใจทำมากๆนะคะ แล้วก็ Merry Christmas นะคะสำหรับคน แล้วก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเลย รู้สึกว่าช่วงสิ้นปีเราน่าจะแบบพักสัก 2-3 วันมาหยุดทำคลิปนะคะ รู้สึกว่าทำคลิปแล้วเหนื่อยมากนะคะ พร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลย ปรับแพ็คใหม่ราคาใหม่ถูกลง และมีมากกว่า 50 แพ็คให้เลือกเติมในเว็บ เติมไวมากเข้าภายใน 5 นาที Golden เติมเกม เติมเกม RoV ถูกคุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งบนเว็บและในไลน์เติม RoV บนเว็บเร็วสุดๆ ใช้แค่ Open ID ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่มีโกงพร้อมบริการเติมเกมมากมาย เติมได้เติมดีเติมถูกทุกเกมต้อง Golden เติมเกม อย่าลืมมาเติมเกมที่ Golden เติมเกมกันเยอะๆนะคะ สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่านนะคะ หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บนะ เรามีเพจขาย ID เกม RoV มาแนะนำนะ ID skin rare rank สูง rune ครบนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID นะคะ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะนะคะ ทุก ID มีรับประกันให้หลังการขาย และรับซื้อรหัส ID ROV ราคาร้อนนะคะ ย้ำว่าราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขายนะ มีแบบไหนทักมาเสนอได้เลยที่เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์เพจไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเกมที่ 5 นะคะ เราก็จะกดเป็นตัว Oral มานะ จริงๆมันเป็นแบบดาวอาถรรพ์อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้นะ คือเราอะพยายามเล่นแบบเต็มที่แล้วนะทุกคน แล้วเราไม่รู้จะพูดว่ายังไงดี ซึ่งมันเป็นกดแล้วก็กดมาเป็นสายโซโล่นะคะ มันก็อาจจะสุ่มเจอทีมที่แบบดีบ้างไม่ดีบ้างอะดาวเราก็เลยแบบไม่ค่อยมั่นคงนะคะ ซึ่งเราอะก็อยากจะเล่นโซโล่ไปนะ จริงๆก็ไม่ค่อยมีเพื่อนอะไรนะคะ โอ้ได้ first blood ไปแล้ว ตอนนี้ก็เจอกับอัตตานะคะ ซึ่งขออภัยด้วยนะคะที่ไม่มีเสียงเกมเข้ามาว่าตอนแบบอัดหน้าจอหรือว่าบันทึกหน้าจออะไรประมาณนี้นะ เราไปเผลอกดปิดเสียงนะคะ ตอนนี้ก็จะได้ไหมได้ไหมสักตัวหนึ่งเอาเราโชว์โหหน่อยเอ้ยไม่มีใครตามเลย ตายแน่ๆ ตายไหมจะตายไหมนะคะ ตามหน่อย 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 เอ้ย มา มา เอาหน่อย มา เอาหน่อย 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 มา ใกล้ใกล้โอ้ตายแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็กด defuse กันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ซึ่งแพ้ก็อายมากไม่อยากลงนะคะ ถึงแม้จะแพ้นะคะ เราก็ได้ MVP ไหมตั้งแต่โอ้ดาวลดนะคะได2ก็ได้เป็นอันดับที่1ไปนะคะก็โอเคก็ยังดีก็รู้สึกว่ายังไม่ได้แย่นะคะ ถัดมาก็จะเป็นเกมที่6นะคะทุกคน เราก็แพ้รู้สึกว่าเกมนี้เล่นได้ไม่ค่อยดีก็เลยไม่ได้ตัดเอามาให้ดูนะ และตอนนี้นะคะเกมที่7ก็กดมาเป็นตัวรอเรียวนะคะ นี่ก็ลำตุ๊ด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 เราคิดว่าจะแบบแบกได้นะ จริงๆมันก็แบบ คือรู้สึกว่าตอนเล่นทำซีรีส์นี้นะ ตอนช่วงนั้นอะวันนั้นอะรู้สึกว่าดาวแบบดวงไม่ค่อยดีนะคะ สุ่มเจอทีมอะไรไม่รู้แล้วตัวเองก็แบบเล่นไม่ค่อยออกด้วยอันนี้ก็ขออนุญาตปรับเป็น speed คูณ2นะคะ เพื่อที่จะได้เห็นการเดินตำแหน่ง map อะไรต่างๆนะคะ คนในทีมก็เริ่มแบบโวยวายแล้วนะ ตุ๊ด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  ตุ๊ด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 แล้วก็ defuse กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเกมที่ชนะกันดีกว่านะ เราก็จะกดเป็นตัวเมตานะคะทุกคน ตอนนี้นะคะคือเรารู้สึกร่อยหรอมาก เพราะว่าแพ้ไปหลายเกม ดาวก็ลดไปหลายเกม คือแบบเล่นยังไงให้ดาวมันลดกว่าเดิม ให้ดาวมันอยู่ที่เดิม จริงๆอ่ะ ยิ่งเล่นไปมันก็แบบยิ่งท้อนะ เราก็จะกดเป็นแวนเฮลซิงนะคะ ซึ่งมี skin ครบทุกตัวแล้วนะ ณ ปัจจุบันนะคะ ก็ตอนทำคลิปก็ยังขาดอยู่1ตัวนะ แล้วก็ไปสุ่มมาแล้วนะคะ อาจจะตัดให้ดูช้าหน่อยเพราะว่างานเยอะคลิปเยอะนะคะ นี่เอาหน่อย เรียบร้อยนะคะ ได้ first blood อ้อยไป อันนี้คลิปนี้เป็นคลิปภาคนะทุกคน <laughs> แล้วก็มาคาป้อม อุ๊ย จะได้ปะเนี่ย จะได้ไหม จะได้ไหม โอ้ แล้วก็ warp มาต่อกันที่เลนล่างนะคะ ช็อตนี้เราต้องได้แล้วแหละ มาหน่อยแตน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 เอาฟิกไปโยโยโยแพนด้าโยโยอ้อยโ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 ยแบบนี้นะคะ สวยๆกันเลย มา ตอนนี้เราก็จะดักพุ่มไปก่อนนะว่าจะมีตัวอะไรออกมาหรือเปล่า นี่เรียบร้อยเทลโดน เทลโดน เอ้ย ฝึกไม่ทันดูดิ โห โอเครอเดินเดินไปนะคะ ตอนนี้ฆ่าไป3นะคะ assist ก็3เหมือนกัน ตอนนี้อ้อยได้ปะได้ปะอุ้ยอีกนิดมันวับแวบวับแวบอุ้ย flick ไม่ทันนะคะ โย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 คือบอกไว้ก่อนนะ เราอะเป็น main offlane นะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้ามาโชว์โหด offlane ให้ดูกันดีกว่า โอ้เรียบร้อยนะคะ ตัวแรกตัว ช็อตนี้จะได้ไหมจะได้ไหม เราก็พยายามแบบเอ้ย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 โยโยแล้วก็พยายามตัดคลิปให้มันดูกระชับที่สุดนะคะ แล้วก็อาจจะเล่นไม่ได้เก่งหรือว่าอะไรมากนะคะ นี่ก็เรามาตีเป็น Dark Slayer นะคะ คือมีน้องเราจะตอบข้อสงสัยนะคะ ว่ามีน้องถามว่าทำไมไม่ทำเต็มจอจริงๆอ่ะ มันก็เต็มจอได้แหละแต่มันเราเล่นใน iPad นะถ้ามาครอปสัดส่วนภาพเนี่ย มันก็จะไม่เห็นแบบสเกลเกมเต็มๆนะคะ รู้สึกว่ามันขาดอรรถรสอะไรไปโยโยโยเราก็จะทำการตีมังกรนะทุกคน ตีตีไปเลย ตีไปเลยนี่ มาได้ละ ต่อเลยต่อเลยมาเข้าให้หน่อย โอ้ยหมึกหมึกบุกเกิน โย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 อับป้ายอับป้ายโยแกจะล้วงฉันเหรอ เออโอเค ก็ล้วงได้นะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เกิดกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราฟิกหนีก่อนนะ เพราะเดี๋ยวมันจะล้วงเราแล้วทุกคน อ้อยอ้อยอ้อยหน่อย เออวินาตยาเกมนี้โหดมาก meta นี้มาปะเนี่ย แต่เราเอาไปเล่นเราแพ้นะ น่าจะเป็นที่คนละ ตอนนี้นะคะ เกมก็ map ก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะ เราก็จะมาทำการเอา Dark Slayer อีกรอบนะ ตอนนี้เราได้ Dark ไปแล้วนะคะ แพนด้าแกสเซตอุ้ยไม่ได้ไม่ทัน เกือบตายละ เอาหน่อยช็อตนี้ต้องได้ อุ้ยตอนนี้มีทีมกดยอมแพ้ด้วยอ่ะ อุ้ย แกทำแบบนี้กับฉันทำไม แก โอ้ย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 จะแพ้ไหมเนี่ย จะชนะไหม คือทุกคนเกมนี้รู้สึกว่ามันแบบ เกมนี้ก็แพ้ไปนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองกดแวนอีกรอบนะคะสำหรับเกมที่ 9 ค่ะ รู้สึกว่ายิ่งเล่นยิ่งท้อนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่เกมที่ 9 นะคะทุกคน โอ้ตอนนี้ดาวลดอย่างแรงอย่างแรงอย่างแรงนะคะ มานะคะทุกคนเห็นดาวเราไหม ดาวเราล่อยหล่อมาก <laughs> ตอนนี้เกมที่ 10 กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จริงๆมันก็เกือบชนะแหละ เกมนี้กดมาเป็นอารัมนะคะ ล็อกไม่ให้เลอะนะคะ <laughs> เกมนี้ก็เปลี่ยนมาแบบเล่น support หน่อย รู้สึกว่าเล่นเลนอื่นไม่ค่อยเกิดเลย โยกัดมันสิงโต กัดมัน มันคือสิงโตใช่ป่ะ หรือว่าเสือ กัดมันไอ้เจ้าสิงโต อุ๊ยอุ๊ยจะได้แล้ว จะได้แล้ว เอาหน่อย ล้อเลี้ยว ล้อเลี้ยว โอเค ได้ละ1ตัวนะคะ อีกตัวเดียว ลัมเบอร์ ลัมเบอร์ ที่เราบอกไปแล้วนะ ที่เราทำคลิปอะบอกว่าเราไม่ชอบลัมเบอร์ เพราะมันปั่นนะทุกคน มันอึดตระโคตรนะคะ โอ้ย เกือบตาย มันคือเสือใช่ปะ กัดมาเลย ไอเสือน้อย เสือก็เสือวะ มากัดมาเลย เดี๋ยวฉันจะล็อกแก อุ๊ยอุ๊ยช็อตนี้สวยมาก ฟอร์เรนเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะล็อกซะไม่ให้ลำเลย เกมที่10เกมนี้ฉันต้องได้ดาว ตีมัน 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 เอาป้อมเลยเพื่อน ป้อมมา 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 ป้อมบน โอเคค่ะ ป้อมบนแตกไปเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็จะเดินมาช่วยกลางนะคะ เคลียร์กลาง อ่ะ ล็อกรอเลี้ยวขาป้อม จะได้ปะเนี่ย โอ้ มาหน่อย <laughs> กริกซี่ความรู้สึกช้านิดหน่อยนะคะ โอ้ย เกือบตาย เกือบหลับแต่กลับมาได้อ่ะ มาดิ มาดิ เรียบร้อยนะคะ กลางแตก เริ่มมีแววจะแบบยิ้มสู้จะชนะละ เพราะดาวสุดท้ายนะคะ เราจะต้องไม่ตกไปใดซ้ำนะ อ่ะ โจ๊กเกอร์ยิงมันจัดการมันเพื่อน เยอะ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 คือเรารู้สึกว่าขาดอรรถรสเกมนิดนึงนะคะ เพราะว่าคือลืมอัดเสียงจริงๆก็ขออภัยกันมาณที่นี้ด้วยนะ โอ้ย กัดมัน กัดมัน เอามัน เอามัน โอ้ เรียบร้อยนะคะ ได้ไปอีก2ตัว แกจะเอาแวนใช่เหรอ สิงโตน้อย แก เร็ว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 เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่แวนที่โจ๊กเกอร์นะคะ ภาคผิด อ่ะ กลับบ้านก่อน โอ้ย ล็อก ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว เอาเลย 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 ล็อกแล้วนะคะ ล็อกแล้ว โอเค ดวง แกจะหนีไปไหนนะคะ เดี๋ยวมาดูท่าวาร์ปของอารัมนะคะ เดินกลับบ้านข้ามสะพาน วาร์ปสู่ประตูมิติแบบชิวๆนะ โยะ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 กัดมันล็อกแล้วไม่มีใครมา ล็อกแล้วไม่มีใครมาเลยฉันจะตายไหมเนี่ย โอ้ย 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 มานี่ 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 แกจะหนีไปไหนคะ นางดีดี <laughs> ไม่น่าทันนะคะ อารัมไม่ค่อยมี damage อะไร อ้าว ไวโอออกป้อมมาอย่างงี้ก็สวยดี เอ้ย กัดมัน กัดมัน กัดไม่โดนนะคะ โอ้ย แต่ป้อมนี้ต้องเป็นของฉัน ซึ่งเกมเนี้ยมันพิเศษตรงที่ เหมือนแวนจะ offlane เหมือนแวนจะ offlane อ่ะ ล็อกละโจ๊กเกอร์มา เยอะเยอะเยอะเรียบร้อยนะคะ ตัวเปิดไปอีดี ตัวเปิดไปดิ เนี่ย มันทุบหินแล้วมันดันเราอะ โอเค สวยมาก double kill ล้อเลี้ยว แกจะเอาหรอ เรียบร้อยนะคะ ไป triple kill แบบ3ตัวนะคะ ซึ่งไม่ได้ skill เพราะว่าเล่น sup นะคะ ก็ assist ไป โย่ อุ๊ย สวยมาก โจ๊กเกอร์เกมนี้แรงมาก รู้สึกโชคดีนะคะ ว่าเจอเพื่อนดี แล้วก็เล่นเก่ง แล้วก็แบก กัดมัน ฉันจะกัดตูดแกคาบอ <laughs> ก็เกมนี้ก็ให้เดานะคะว่าชนะไหม เย้ ในที่สุดแล้วก็ชนะแล้วนะคะ victory กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ซีรีส์100เกมสู่คอนด้วยนะคะ ไว้จะมาอัพคลิปให้ดูนะคะ คลิปหน้าก็จะเป็นเราจะเล่นตัวอะไรก็ฝากกดติดตาม หรือว่าอยากให้เล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์แนะนำแล้วก็พูดคุยกันได้นะคะ